สวัสดีครับพบกับรายการพระบ้านๆวันนี้พบกับเหรียญหล่อโบราณครับ ใบหอกเล็ก หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับ เป็นเหรียญหล่อก่อนปี 2500 ครับ เป็น หุ่น เป็นหล่อหุ่นเทียนครับ ไม่พิมพ์หน้าหลังประกบ หล่อ นี่เลยครับ ผมดูก็เก่าดีครับ เก่า ตรงนี้ก็นี่ครับดูตรง เท้านี่ครับแล้วก็ดอกบัวครับ ของพ่อน้อย ใบหอกเล็ก ไม่รู้ว่าแท้เกครับพี่ๆก็ พิจารณาอาจารย์ก็แนะนำมาได้นะครับ สำหรับผู้เชี่ยวชาญ ในรุ่นนี้ ชอบครับผมส่วนตัวก็เก่าดีครับ พี่ๆคนไหนสนใจแบ่งปันก็ แบ่งปันได้ครับผมก็เอาไม่แพง นี่เลยครับ ไม่มีผมก็เก็บนี่ครับได้มาอย่างนี้นะครับคู่กันเลย สภาพค่อนข้างกิ๊กเลยครับ เก่าดีครับ หล่อโบราณกระแสโลหะดีนะครับตรงนี้ แท้เกก็ยังดูไม่เป็นครับดูไม่ขาด ฝาก พี่ๆด้วยนะครับสวัสดีครับ